พระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบห้า แล้วพระเจ้าตรัสกับยาโคบว่า จงขึ้นไปยังเบธเอล แล้วตั้งถิ่นฐานที่นั่น และจงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่นถวายพระเจ้าผู้ทรงปรากฏแก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีจากเอซาวพี่ชายของเจ้า ดังนั้น ยาโคบจึงกล่าวกับครอบครัวของเขาและทุกคนที่อยู่กับเขาว่า จงกำจัดเทวรูปทั้งหลายที่พวกเจ้ามีอยู่ แล้วชำระตัวให้บริสุทธิ์และเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วให้เราขึ้นไปยังเบธเอลที่เราจะสร้างแท่นบูชาขึ้น ถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบคำอธิษฐานของเราในคราวทุกข์ยาก และได้สถิตกับเราตลอดมา ในทุกหนทุกแห่งที่เราไป คนเหล่านั้น จึงเอาเทวรูปทั้งหมดของตนและตุ้มหูมามอบให้ยาโคบ และยาโคบ ก็ฝังมันไว้ใต้สถานบูชาต้นไม้ใหญ่ที่เชเคม จากนั้น พวกเขาก็ออกเดินทางต่อ และชาวเมืองที่อยู่รอบๆพวกเขา ก็เกิดหวาดกลัวพระเจ้า จึงไม่มีใครไล่ตามพวกเขาไป ยาโคบกับคนทั้งหมดที่ร่วมทาง ได้มาถึงเมืองลูส คือเบธเอลในแผ่นดินคานาอัน เขาสร้างแท่นบูชาขึ้น และเรียกที่นั่นว่าเอลเบธเอล เพราะพระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์แก่เขาที่นั่นเมื่อครั้งที่เขาหนีจากพี่ชายของเขา ครั้งนั้น เดโบราพี่เลี้ยงของเรเบคาสิ้นชีวิต และถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ทางใต้ของเบธเอล ที่นั่น จึงได้ชื่อว่า อัลโลนบาคูต หลังจากยาโคบกลับมาจากปัดดานอารัม พระเจ้าทรงปรากฏแก่ยาโคบอีกครั้งหนึ่ง และทรงอวยพรเขา พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เจ้าชื่อยาโคบ แต่คนจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบอีกต่อไป เจ้าจะได้ชื่อว่าอิสราเอล ดังนั้น พระองค์จึงตั้งชื่อเขาว่าอิสราเอล แล้วพระเจ้าตรัสกับเขาว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ เจ้าจงมีลูกมีหลานมากมายและทวีจำนวนขึ้น จะมีชนชาติหนึ่งและหมู่ประชาชาติเกิดมาจากเจ้า และกษัตริย์หลายองค์จะมาจากกายของเจ้า ดินแดนนี้ซึ่งเรายกให้แก่อับราฮัมและอิสอัค เราจะยกให้แก่เจ้าด้วย และเราจะให้ดินแดนนี้แก่ลูกหลานของเจ้าที่จะมาภายหลัง แล้วพระเจ้าเสด็จขึ้นไปจากสถานที่ที่พระองค์ตรัสกับเขา ยาโคบ จึงตั้งเสาหินตรงสถานที่ซึ่งพระเจ้าตรัสกับเขา แล้วเทเครื่องดื่มบูชาลงบนเสา และเทน้ำมันลงบนนั้นด้วย ยาโคบ เรียกสถานที่ซึ่งพระเจ้าตรัสกับเขาว่า เบธเอล จากนั้น พวกเขาเดินทางออกจากเบธเอล ขณะที่พวกเขาใกล้จะถึงเอฟราธา ราเชลเริ่มเจ็บท้องคลอดและทรมานมาก ขณะที่กำลังทุรนทุรายอยู่นั้น นางผดุงครรภ์ก็ปลอบว่า อย่ากลัวเลยเพราะเธอกำลังจะได้ลูกชายอีกคน ขณะที่ราเชลกำลังจะสิ้นลมหายใจ นางตั้งชื่อลูกว่าเบนโอนี แต่ยาโคบเรียกเขาว่าเบนยามิน ราเชลก็สิ้นชีวิต และถูกฝังไว้บนเส้นทางที่จะไปเอฟราธาคือเบธเลเฮม ยาโคบ ปักเสาหินเหนือหลุมฝังศพของนาง เป็นอนุสรณ์ซึ่งยังคงอยู่จนทุกวันนี้ แล้วอิสราเอลก็เดินทางต่อไปอีกครั้ง และได้ตั้งเต็นท์ถัดจากมิกดันเอเดอร์ ขณะอิสราเอลพักอยู่ในละแวกนั้น รูเบน ก็ไปหลับนอนกับบิลฮาภรรยาน้อยของบิดา และอิสราเอลก็ได้ทราบเรื่องนี้ ยาโคบมีบุตรชายสิบสองคน บุตรชายที่เกิดจากเลอาได้แก่ รูเบนบุตรชายหัวปีของยาโคบ ซิเมโอน เลวี ยูดาห์อิสาคาและเสบูลุน บุตรชายที่เกิดจากราเชลได้แก่ โยเซฟและเบนจามิน บุตรชายที่เกิดจากบิลฮาสาวใช้ของราเชลได้แก่ ดานและนัฟทาลี บุตรชายที่เกิดจากศิลปา สาวใช้ของเลอาได้แก่ กาดและอาเชอร์ ทั้งหมดนี้คือบุตรชายของยาโคบที่เกิดในปัดดานอารัม ยาโคบ กลับบ้านมาหาอิสอัคบิดาของเขาที่มัมเร ใกล้คิริยาตอาราบา คือเมืองเฮโบรน ที่ซึ่งอับราฮัมกับอิสอัคได้อาศัยอยู่ อิสอัค มีอายุจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบปี แล้วอิสอัคก็สิ้นลมหายใจและถูกรวมไว้กับบรรพบุรุษของเขา เขาสิ้นชีวิตเมื่อชรามากแล้ว เอซาวกับยาโคบผู้เป็นบุตรก็จัดการฝังศพบิดา